สวัสดีครับก็วันนี้ยังอยู่ที่สวนปาล์มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เราจะมาติดตามวิถีชีวิตของโกสิทธิ์ว่าแต่ละวันเขาทำอะไรกันบ้าง มาดูกันครับวันนี้ว่าโกสิทธิ์เขาจะพาไปดูอะไรบ้างครับวันนี้ ไปกันเลยครับผม สิ่งแรกที่โกสิทธิ์แนะนำก็คือคลองน้ำนะครับ เป็นห้วย ของห้วยทรายครับ ตอนนี้มันยังมีพวกวัชพืชขึ้นปกคลุมเยอะ ถามโกสิทธิ์แล้วว่าจะกำจัดวัชพืชนะครับ แล้วจะเอาเรือลงมาพายล่องไปตาม ลำคลองห้วยทรายนะครับ โกสิทธิ์เขาจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวรอโควิดหมดเมื่อไหร่โกสิทธิ์เขาบอกเขาจะเปิดครับผม อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินของโกสิทธิ์ครับเจอแล้วครับ สิ่งแรกคือ เครื่องปั๊มน้ำเครื่องดูดน้ำครับ ตอนนี้เขาดูครับเขาทำกำจัดวัชพืชอยู่ ถามว่าใช้ได้ไหมบอกใช้ได้ครับเพราะช่วง ไปกันต่อครับผม มาแล้วครับเห็นแวบๆกอไผ่ครับกอไผ่เห็นแล้วเห็นแล้วจะต้องมีหน่อไม้ครับเจอแล้วครับ นี่ครับหน่อไม้ เดี๋ยวจะบอกให้โกสิทธิ์ทำเมนูให้ชิมอยู่ครับว่า หน่อไม้เนี่ยเอาไปทำอะไรครับผม เดี๋ยวตามไปครับตามไปนู่นไปแล้วหมดแล้วไม่รอเราเลยอ่ะโกสิทธิ์ โอ้ดูเจอแล้วครับ นี่ท่อ PVC เก็บหน่อย เก็บซะหน่อย เพราะช่วงนี้ฝนก็มาแล้วเก็บ ผมไม่ช่วยนะครับ ช่วยดูช่วยเป็นกำลังใจ <laughs> ดูตัวเล็กๆโกสิทธิ์เขาทำงานคนเดียวครับเนี่ย ดูวันนี้เห็นบอกว่ามี คนงานมาทำงานด้วยวันนี้ บอกมาถอนหญ้า ออกจากนาข้าวครับ นาแกข้างบนก็มีอยู่เนี่ยครับข้ามไปฝั่งนู้นก็มีอยู่ประมาณ2 ไร่ครับ ปลูกข้าวดู นี่ เขาทำนาไว้2ที่ครับนาอีกที่หนึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านครับอยู่บ้านกลางน้อย อันนี้ที่สวนเขาอยู่บ้านน้อยดงยางครับเนี่ย สิ่งที่เขาโกสิทธิ์เขาสถิตอยู่เขาประจำอยู่ <laughs> ดูเก็บท่อ PVC ดูยาวครับดู ออกได้ แรงเยอะนะครับเนี่ยเห็นเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูแก แทงปาล์มครับเขาบอกมองขึ้นฟ้าทีไรเห็นเงินทุกที <laughs> เขาบอกก็เห็นเองเห็นลูกปาล์มเองเนาะ ดูฝนมาแล้วฝนมาแล้วโกสิทธิ์บอกเร็วเร็วรีบๆไปครับ พอบอกไปไม่รอเราเลยแล้วนะอ้ำเจ้าแล้วนะดู ดิ ดูเขาดู ตัวเล็กข้าม โอ้ผมข้ามไม่ได้ครับขนาดนี้ครับขาไม่ดีขอใช้ทางเบี่ยงครับทางเบี่ยง <laughs> ไปแล้วไม่รอเราแล้ว โอ้โดนไปคุยกับคนงานแล้ว คนงานแกมาถอนหญ้าดูดิแกข้ามได้ยังไงโกสิทธิ์ดู อะไรไปแล้วไม่รอเราเลยตัวเล็กเลยทำไมไปไวอย่างไอ้ตัวเล็กๆเนี้ย มาเจอละมาเจอ คนงาน <laughs> เดี๋ยวทักทายคนงานคนงานก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับเนี่ย <laughs> ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนี่ <laughs> ไม่สน นี่ ตัดแต่งกิ่งกอไผ่หน่อยเกะกะทาง ดู <laughs> นี่ครับ โกสิทธิ์เขาบอกเขาจะล่องเรือ นี่มาตามยังยาวอยู่นะครับนี่เป็นกิโลกิโลนะ ห้วยทรายเนี่ยครับ ปลาเยอะ
หมดไปให้หนึ่งแล้วกินไปเลยเนี่ย
เหรอ นี่ให้สองแล้วบ่เนี่ย โอ้
เดี๋ยวเนี่ยข้าว
พูดต้นปาล์มอีกอะ
กินผู้เดียวครับบ่เบิด
ทำงานเนาะบ่แม่นมายืนเล่น
<laughs>
ไอ้นี่ก็ยังให้กินข้าวกับปลาแดกปลาร้า
เนี่ย อันเนี้ยไม่ให้ไก่ด้วยน่ะ
ฮะ
เต่าเนี่ยปลูกไว้ให้ไก่
โอ้ปลูกไว้ให้ไกล
ในคนอยู่ในบ้าน
คนอยู่ทงบ้านบ่อยู่ทงไอ้บ้านกลางน้อยนั่นบ่ อันนี้ปลูกไว้ให้ไก่ว่าซั่นโอ้ เอาถ้าปลูกไว้ให้ไก่ถอนหญ้าเฮียงหญ้า
หมายมันบ่ออกไก่เดี๋ยว
เหรอ
ตอนนี้เวลาเกี่ยวเกี่ยวยากเวลาเกี่ยวเขาก็ได้มาเกี่ยวนะ
เหรอ
มัดกับมามัดพร้อมกินพร้อม
เออเอาโอ้คนงานวิบูลย์ล่ะเบิ่งดู
เฮ็ดไปเฮ็ดไปมีงานเฮ็ดก็ดีแล้ว
สาโกสียังไว้ข้างหลัง
โอ้เบิ่งดู <laughs> เห็นหูปูบ่ได้โดดใส่อย่างใหญ่เลยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะจกเข้าไปเอาปูดีมือแล้วเนาะบ่ได้เนาะเอา โอ้พุ่นนะ หาปูไปใส่เบ็ดซั่นว่า <laughs> เดี๋ยวสิไปเบิ่งครับตอนแรกอ่ะสิเดี๋ยวพาไปใส่ มันสิได้ฮอด10ตัวบ่อีปูแหม เบิ่งครับเบิ่งมื้อนี้ว่าโคตรสิได้ปูจักตัว สิพาเอาไปใส่เบ็ด เบิ่งนะครับเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวขึ้นมา <laughs> เบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยครับ เบิ่งเอาล่างก่อนล่างก่อน หาอีก อ๋อ นี่ครับนี่ตัวที่ประมาณนี้ครับนี่เอาไปใส่เบ็ด ไปครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไปเบิ่งโกซิใส่เบ็ดอีกรอบนึงครับ พอลิ้นนี่ไหมนี่
สูบไปมันก็ไหลหนีเบิด
อะไรนี่
แต่ก็ได้ยาย หิวแล้วบ่ ท่านได้หิวกิน4 โมงพุ่นละ
เข้าเที่ยงกว่า4 โมงนะ
อ่า
4 โมงแรงนะ
เชฟว่า3 โมงได้เจ้า
เออ
เลิกงาน3 โมง
พี่เขาจ้างคนงานแบบใดนี่
นะ
จ้างคนงานข้าวเช้ากิน4
แล้วว่า
โมงเช้า
เช้ากิน4 โมงเช้า
ข้าวเที่ยงกิน4 โมงแลง
4 โมงแรง สรุปแล้วได้อีปูตัวเดียวครับไป บัดนี้โกสิตสีใส่เบ็ดได้ครับบาทเนี่ยเด้อเงี้ยอีปูบาทนี้เอา เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไปครับโกสิตอยู่ห่วยแล้ว เตรียมเบ็ดแล้ว ใส่ปูตัวเดียวใส่คันเดียวเลยครับนี่เห็นบ่เนี่ยนี่ <laughs> มันหาบ่ได้เลยเนาะปูเนาะเองไดเนาะเอาเบิ่งดูสิได้บ่ผลประกอบการสิเป็นจังไดเด้อครับเด้อบ่ได้พี่น้องเอ้ยคอยติดตามไปเด้อครับ เบิ่งเอาเสียบเข้าไปโอ้เห็นบ่ดอกหงตาบ่ดีอยู่เด้อนะ มัน <laughs> เสียบมือเจ้าของเด้อมันเสียบอีปูอ่ะเออ เอาเบิ่งครับเบิ่ง เพิ่นก็สิแล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิสวนไปกินไอ้ หาผลไม้ป่ากินว่าซั่นว่าโอ้ยมันมีอยู่บ่ผลไม้ป่าว่าซั่นว่า หมอบอกว่ามีว่าซั่นว่าไป เบิ่งผลไม้ป่าครับบัดนี้ เบิ่งดู มีหยังกินเนี่ยเอา สมราคาคุยบ่เนาะว่าเด้เนาะหาผลไม้พุ่นน่ะ ต้นกล้วยเพิ่นน่ะ <laughs> ต้นกล้วยด่างว่าซั่นว่าใบด่างว่าซั่นว่าขายใบละ50 บาทซั่นเบิ่งดูด่าง โอ้ มุดเข้าไปยังโอ้แม่อีหลีครับเนี่ยนะผลไม้ป่าบักพี่พวน โอ้สุกละแดงละพุ่นน่ะแดงอ่องต้องละโอ้เป็นได้กินเนาะน่ะบักพี่พวนแหม โอ้ ผลไม้ป่ามันมีทุกซอกทุกมุมอีหลีตัวเนี่ยสวนโกสิทธิ์นี่แหม เออ พุ่นเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งต้นกล้วยป่ามาอีกต้นหนึ่ง <laughs> ต้นกล้วยบอก ขายประกาศขายต้นว่าใบละ50 บาทต้นมันด่างพุ่น <laughs> บอกด่างที่เขาเอาไปเฮ็ดหยังโกสิทธิ์ต้นดอกถามอยู่ ถามไปเลยครับเด้อเนี่ยผู้ใดที่เอาใบกล้วยใบด่างนะ <laughs> เขาบอกว่ากำลังเป็นที่นิยมโอ้นะเพิ่นแนะนำต้นยางอยู่ครับเดี๋ยวใส่ต้นยางนะยางนาเพิ่นนะ เพิ่นบอกอยู่เพิ่นนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นยางนาว่าซั่นว่า นี่ต้นตัวนี้ครับต้นน้อยก็มีต้นใหญ่ก็มีหมอว่าเดี๋ยว ขึ้นอยู่ เดี๋ยวตัดเครื่องไม้มาก่อกันนี่ต้นยางนาครับ เยอะครับท่านก็บ่ได้ซื้อ หมู่บ้านดงยางดอกมันเป็นยางครับยางนา ต้นใหญ่ก็มีครับต้นใหญ่อะ เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อนมาพี่พวน <laughs> อาหารปลาโกสิตลูกแฝดเลย <laughs> โอ้ยน่ากล้วย เดี๋ยวได้กินกล้วยครับคุณที่เบิ่งละคุณต้นยางนาต้นใหญ่เพิ่นคุณภูมิใจหลาย นี่ครับต้นยางนา โอ้โหได้เลยครับโอ้ผลประกอบการมึงดูโกสิตเอามาเฮ็ดไอ้แปะสะปลาช่อนเลยครับรอผมเลยมึงดู ผมอยู่อีกหมู่บ้านนึงอะครับโกสิตตื่นแต่เช้าแล้วมานี่นี่นี่ นี่ผลประกอบการใส่เบ็ดเมื่อวานนี่ครับนี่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  โอ้ใส่5-6 ขีดอยู่เห็นว่ากระไดยังบ่ใส่โลครับปลายังน้อยปลานุ่มปลาหน้าปลาไม้ครับเนี่ย น้ำพริกเพิ่นโอ้ตำใส่ไข่ว่าซั่นว่าไข่เป็ดเลยครับตำเป็นลูกเลยใส่น้ำจิ้มอ่ะแปะสะผักโอ้ น้ำจิ้มนี่ขิงครับนำเลยขิงกระชายยังไงก็ต้องมีครับช่วงเนี้ย ช่วงยุคโควิดนี่ปรุงด้วย พืชสมุนไพรบ้านเฮาครับขิงข่าตะไคร้ครับใส่เข้าไป ชิมคำแรกเนี่ยโอ้ยออกเลยครับกระชาย ป้องกันโควิดว่าซั่นโกสิตว่าอ่ะครับไป ไปไปไปพุ่น มันภูมิใจหลาย <laughs> โอ้แต่มี10โตนี่ก็จะได้10ลังก็จะได้10โตเนาะปลายเนาะ มีคันมีอันเดียวเลยที่ปูก็ได้หายาก โอ้พุ่นนะพุ่นนะไปไปครับไปกินกันไปเรื่อยครับ แนะนำไปเลยครับเด้อเพื่ออยากเบิ่งสูตรการปรุงอาหารสูตรใดรส ใดครับ ไปเบิ่งช่องโกสิตนะครับเด้อการปรุงอาหารเมนู ไปเบิ่งเต็มๆครับอยู่ช่องโกสิตนะครับ การประกอบอาหาร สูตรที่โกสิตเขาคือที่บ่หวงนะครับ ถามสูตรกันได้ครับผม